MillionthHobby Present การปักผ้าเบื้องต้นค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากสะดึงค่ะ เป็นสะดึงไม้นะคะ จากนั้นก็มีดินสอธรรมดาสามัญ ดินสอไม้ก็ใช้ได้ ยางลบ อันนี้เป็นปากกาเขียนผ้านะคะ หมึกจะเป็นสีฟ้า สามารถใช้น้ำลบได้ หลังจากปักงานเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มีไหมวันนี้เลือกสีแดงมา มันจะได้เห็นชัดๆไง และก็มีเข็ม อันนี้เป็นเข็มปักผ้าไม่เหมือนเข็มเย็บผ้านะคะ ใช้ประมาณเบอร์7ค่ะ เหมาะกับเส้นไหม2เส้น ซึ่งเส้นไหม2เส้นเนี่ยใช้ในงานส่วนมากที่เราปักกัน ประมาณอันนั้นอะที่จับๆอยู่เนี่ย แล้วก็มีกรรไกรอันเล็ก เอาไว้ใช้ตัดด้ายอย่างเดียว ห้ามเอาไปตัดกระดาษเด็ดขาด มันจะได้คมตลอดเวลา อันนี้มีผ้าค่ะ ปักผ้าก็ต้องมีผ้า จริงปะ <laughs> ใช้ลินินใช้ฝ้ายผ้าที่แบบไม่หนาไม่บางเกินไปอะ เราเริ่มต้นก็เอาสีขาวก่อนมันจะได้เขียนง่ายๆ เอาเส้นที่เป็นแบบตรงๆแบบเนี้ยขึ้นนะ เส้นตรงๆ เข้าใจกันใช่ปะ อันนี้เป็นกระดาษลอกลาย ชื่อว่ากระดาษ Moon View หรือบางคนก็เรียกว่า tracing paper อุปกรณ์ทุกอย่างซื้อได้ที่ B2S เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงทีหลังนะคะ เราจะข้ามขั้นตอนขึงสะดึงไปดึงด้ายเลย การดึงด้ายก็คือจับปลายด้านหนึ่งแล้วเอามือกดใจไหมที่เหลือไว้ จากนั้นก็ดึงออกมา พอแล้วหยุดหยุดหยุด ทำไมพี่หยุด อันนี้คือยาวเกินไปนะคะ ไม่โอเค <laughs> ควรจะตัดให้แบบยาวประมาณ 40 เซนอะไรเงี้ย จากนั้นเราก็จับไหมมาไหมเส้นหนึ่งจะมี 6 เส้นเล็ก เหมือนเดิมเลย ก็คือเนี่ยกำไว้เบาๆ แล้วค่อยๆดึงออกมาทีละเส้น ค่อยๆดึงออกมาทีละเส้น นิ้วที่เหลือเราจะใช้ประคองไหมอันอื่นไม่ให้ตามแรงเรามาค่ะ ปกติแล้วเราจะใช้ไหมประมาณ2เส้น อันนี้เป็นแบบปกติพื้นฐานเลยนะ เส้นมันจะออกมาแบบกำลังดี แต่เราก็สามารถเพิ่มหรือลดได้ตามขนาดหรือว่าความบางความหนาของงานที่เราอยากให้เป็น เดี๋ยวทำไปมันจะรู้เองแหละว่าพอดีอยู่จุดไหน ตอนนี้ก็ดึง2เส้นก่อนง่ายๆนะจ๊ะ หลังจากที่สนเข็มเรียบร้อยนะคะ เรามามัดปมกัน ไม่มัดแบบปกตินะ ให้วางปลายด้ายด้านหนึ่งไว้บนปลายนิ้ว เอาเข็มทาบลงไป พันด้าย2รอบ จับเอาไว้ให้แน่นแล้วก็ดึงฟึบ อย่าตัดไหมยาวเกินไป ฟึบ แบบนี้มันจะได้ปมที่เล็กค่ะ แล้วก็ซ่อนง่าย ด้านหลังงานมันจะสวยนะจ๊ะ แล้วก็กรรไกรตัดให้มันเหลือกุดๆก็พอละ เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนการเตรียมตัว โอเค งั้นเรามาเริ่มปักกันเลย วันนี้จะสอนลายเบสิกก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาลายเบสิกมาลองประกอบเป็นงานนะคะ อันแรกง่ายที่สุดในโลกคือการเนา คิดว่าทุกคนคงเนาผ้าเป็น แต่ถ้าใครเนาไม่เป็น ลองดูมันคืออันเนี้ย มันคือสิ่งที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วแหละ อาจจะต้องขุดมันขึ้นมาหน่อย สำหรับคนที่อาจจะลืมไปแล้ว อันนี้ก็พอ 101 มาก การเนาคือการแทงขึ้นลง โดยการเว้นระยะห่างและระยะปักให้มันพอๆกันนะคะ แค่นี้เลยง่ายๆ พอไหมไปต่อที่ลายอื่นนะ โอเคนะ โอเคนะ นี่พูดกับตัวเองทำไมนะ พอนะ โอเค เรามาต่อกันที่การด้นถอยหลัง ซึ่งก็อยู่ในหลักสูตรกพอ.เช่นกัน แก่ปะวะ มีกพอ.บางคนอาจจะไม่รู้จัก ขั้นตอนนะคะ เริ่มเหมือนเราเลย มันก็คือการ เห็นไหม อย่าตัดด้ายยาว มันจะยุ่งเหยิงอย่างเงี้ย มันก็คือการปักลงไป แต่ว่าส่วนมากด้นถอยหลังเราจะใช้พื้นที่ในการปักน้อยนะ จากนั้นก็เริ่มจากไกลๆก่อน แล้วก็มาจบใกล้ๆที่รอยปักเดิม แล้วก็ทำวนไปค่ะ It's very basic เลย ทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษล่ะ วิธีที่จะทำให้มันสวยเนี่ย ก็คือระยะห่างของฝีเข็มมันจะต้องเท่ากัน แล้วเราต้องไม่ดึงด้ายแบบหย่อนเกินหรือว่าตึงเกินนะ เพราะว่าถ้าเกิดตึงเกินนะคะ มันจะเห็นเป็นรูเข็ม มันจะไม่สวย แล้วถ้าหย่อนไปอ่ะ เส้นมันก็จะไม่ตรงไม่เรียบ มันก็ไม่สวยอีก ทุกอย่างคือความพอดี ความพอดีเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝน ถ้าทำบ่อยๆอ่ะ ฝีเข็มมันจะเนียบแบบเนียบเหมือนจักรเลย แต่ว่านั่นแหละ มันใช้ความประณีตกับความฝึกฝนผสมกันนะจ๊ะ ลายปักต่อไปมันก็ยังอยู่ในวิชากพอ.ที่เราเคยเรียนกันตอนเด็กอะ โอ้ยรู้สึกแก่มากเลย อันนี้เป็นการเรียกว่าเดินเส้นนะคะ วิธีก็ง่ายๆ ดึงด้ายขึ้น แทงเข็มลง สมมุติว่าอันนี้เราเรียกว่า หนึ่งช่องนะ แทงลงไปหนึ่งช่อง แล้วก็แทงเข็มขึ้นมาตรงครึ่งช่อง ก็คือกึ่งกลางนั่นเอง นี้ มือนึงต้องขึงด้ายไว้ก่อน เราค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย มันจะเรียบที่รัก จากนั้นทำอีก คราวนี้เราปักลงไปครึ่งช่อง ไม่ใช่หนึ่งช่องนะ ครึ่งช่องนะ ขึงไว้เห็นไหมอีกมือนึง เสร็จแล้วเวลาแทงขึ้น แทงจดฝีเข็มเดิมค่ะ ให้มันชนกัน แบบนี้ เราค่อยๆดึง เอ้ย นี่แหละ อีกรอบนะ ขึงด้ายไว้ แทงลงไปครึ่งช่อง แทงขึ้นมาให้จดฝีเข็มเดิม เท่านั้นแหละ วิธีที่จะทำให้มันสวยอ่ะ ก็เหมือนด้นถอยหลังอะค่ะ คือเราต้องไม่ดึงตึงเกิน แล้วก็ไม่หย่อนเกิน แล้วก็ต้องเว้นระยะสีเข็มให้พอเหมาะพอเจาะ อันนี้มันจะเนียบกว่าด้นถอยหลังนะ ในความคิดพลอยคือ มันจะดูเป็นเส้นเดียวกัน แต่มีความเป็นเกลียวอยู่เล็กน้อย เหมาะกับการเอาไว้ตัดเส้นสวย เอาล่ะ มาถึงลายสุดท้ายจากวิชากพอ.ของเรา ลายปักโซ่ค่ะ วิธีง่ายๆ ดึงด้ายขึ้นมา เสร็จแล้วก็แทงไปในจุดที่ใกล้จุดเดิมมากๆ แต่ต้องไม่ใช่จุดเดิมนะจ๊ะ นะ เอานิ้วขึงไว้ ด้วยวิธีไหนก็ได้ วันนี้พลอยไม่ค่อยถนัดนะคะ มันมีขาตั้งกล้องตั้งตรงกลางระหว่างพลอยกับผ้าอยู่ จากนั้นแทงขึ้นมา อย่างนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ทำต่อ เอาใหม่ เอานิ้วขึงไว้ข้างนึงก่อน เราจะได้ไม่งง แทงเข็มไปใกล้กับจุดเดิมที่สุด แต่ไม่ใช่จุดเดิม นะ แล้วก็แทงขึ้นมาในระยะห่างที่เท่าเดิม กะดีๆ ดึงฟึบ เอาให้มันยังเป็นวงกลมอะ อย่าดึงแรงมาก มันจะกลายเป็นเส้นตรง ซึ่งถ้าจะทำเส้นตรงไปทำอันอื่น ไปปักด้นถอยหลัง ไปเดินเส้น ไม่ต้องปักโซ่ ปักโซ่ต้องเห็นเป็นกลมๆแบบนี้ เหมือนเดิม มันสวยด้วยความระยะห่างที่เท่ากัน แล้วก็ความตึงและหย่อนของด้ายที่พอดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทำแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกสัก <gasps> พันกันคืออะไร ตกใจทำไมเนี่ย <laughs> ขอโทษถ้าจะมีความดราม่าเกิดขึ้นบ้าง มันช่วยไม่ได้จริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นงานที่แบบดูมุ้งมิ้งปักผ้ามากก็ตาม เอาเป็นว่าทำแบบนี้ เสร็จ ถ้าสมมุติเราปักโซ่เป็นอันสุดท้ายอะค่ะ วิธีจบก็ไม่มีอะไรมาก แทงไปให้กับใกล้กับจุดเดิม แต่ว่าข้ามเส้นโซ่ไปนะ แทงลงไป ฟึบ เสร็จ คราวนี้มาดูการมัดปม ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก แทงเข็มเข้าไปในสติชที่แล้ว แล้วก็อ้อมเส้นด้ายที่ใกล้ที่สุดมา มัดเป็นปม ดูให้มันปมติดกับชิ้นงานที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ดึง ฟึบ เสร็จแล้วก็ซ่อนไปได้ด้วยการเนี้ย แทงเข้าไปในฝีเข็มก่อนๆ ประมาณสัก 3-4 ก็พอนะ แทงเข้าไป จริงๆโยงด้ายข้างหลังแบบนี้ไม่ควรนะ แบบเสร็จแถวนึงก็ควรจะตัดเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี แต่พอขี้เกียจไง เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว <laughs> เอาล่ะ มาถึงสิ่งที่กพ.อาจจะไม่ได้สอน ปักทึบค่ะ ถ้าเราจะปักทึบเนี่ย ให้เราวาดรูปร่างของสิ่งที่เราจะปักให้ทึบไว้ก่อน สมมุติว่าเราอยากจะปักทึบเป็นรูปวงกลม เพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ย วาดด้วยดินสอเนาะ เพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ย ให้ด้นถอยหลังจนรอบชิ้นงานแบบนี้ คือหลายๆคนอ่ะ เขาจะปักไปเลย สมมติเอาดินสอวาดแล้วก็เริ่มปักเลย วิธีนั้นอ่ะ เส้นที่ได้มันจะไม่เนียบ มันจะค่อนข้างมีความเบี้ยว อันนี้จำไว้นะว่าวงกลมมันไม่กลมแต่แรก คือถ้าทำวงกลมและด้นถอยหลังให้กลมแต่แรกมันจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มันจะกลมสวยมาก จากนั้นให้เราแทงเข็มขึ้นลงไปตามเส้นขอบที่เราวางไว้ ให้อยู่นอกเส้นขอบแบบอยู่ชิดกันเลยอะ แล้วก็เนี่ยแหละปักขึ้นปักลงแบบนี้จนมันเต็มงาน มันก็จะเป็นการปักทึบที่สวยกว่าการที่เราแบบแค่วาดเส้นอย่างเดียว แต่มันก็จะเสียเวลามากกว่าไง ไปครึ่งงานเรารู้สึกเหมือนกำลังปักโปเกบอล <laughs> คืออะไร เอ้ย นั่นแหละ ก็หัวใจที่จะทำให้มันสวยไม่สวยก็ยังเหมือนสติชเดิมๆค่ะ คือขึ้นเข็มกับลงเข็มให้ชิดกับเส้นขอบ แต่ต้องอยู่ด้านนอกเส้นขอบไม่อยู่ด้านในเส้นขอบนะ ไม่งั้นมันเสียงขอบที่ไม่สวยเลย ให้อยู่ด้านนอกและชิดที่สุด และอีกเรื่องนึงก็คือการดึงได้ให้กับพอดี ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป เพราะถ้าตึงไปมันจะทำให้ผ้าย่น ผ้าย่นเกิดริ้วรอยรอบๆ แก่ก่อนวัยเลยคุณผู้ชมคะ ถ้าหย่อนไปเส้นไม่ตึง มันก็จะไม่เรียบไม่สวยงามดูไม่เป็นแบบปักทึบแบบแนวเดียวกันน่ะ ก็ไม่ดีอีก ทุกอย่างอยู่ที่ความพอดี ความพอดีเกิดจากอะไร เกิดจากการฝึกฝนนะคะ ทุกคน มันไม่มีทางลัดหรอก พยายามเข้าสู้ๆ โอเค ใกล้ความจริงแล้วเหลืออีก2ลาย อันนี้เป็นการปักกลีบดอกไม้ เรียกว่า Lazy Daisy วิธีง่ายมาก ทำคล้ายๆกับการปักโซ่ แทงเข็มขึ้นมา แทงเข็มลงไปให้ใกล้จุดเดิม แต่ไม่ใช่จุดเดิม นี่ฉันจะบิดไปถึงไหนหรอ นะ แล้วก็แทงขึ้นไปตามจุดที่เราอยากให้กลีบจะเป็นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะ ฟึบ เห็นไหมมันจะอยู่ระนาบเดียวกันกับจุดที่เราแทงไปตอนแรก เหมือนปักโซ่เลย แต่เว้นพื้นที่ให้มันใหญ่กว่า แล้วเวลาแทงข้ามโซ่ไป เป็นการตรึงกลีบเนี่ย ใช้พื้นที่เยอะกว่าการปักโซ่ธรรมดานิดนึงค่ะ คือฝีเข็มตรงนี้จะใหญ่ขึ้นนิดนึง เสร็จละ เห็นไหมเหมือนกลีบดอกไม้เลย จัดแต่งให้สวยงาม อย่าดึงแรงไป ถ้าดึงแรงไปกลีบเบี้ยว แล้วก็อย่าหย่อนไปเหมือนเดิม ทำให้ดูอีกรอบ แบบนี้ ดึงขึ้น เอานิ้วตรึงไว้ ปักลงไปให้ใกล้จุดเดิมแต่ไม่ใช่จุดเดิม แทงเข็มขึ้นมาตามความยาวกลีบดอกที่ควรจะเป็น นี้ ดึงให้พอดี จัดทรงเล็กน้อย แทงเข็มลงไป ข้ามโซ่นะจ๊ะ ฟึบ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือ Lazy Daisy เอาล่ะ เรามาถึงลายปักสุดท้ายที่เป็นเบสิกในวันนี้นะคะ นี้เรียกว่า French Knot วิธีง่ายมากเลย ดึงเข็มขึ้นมา พันรอบเข็ม 2-3 รอบ แล้วแต่ปมที่อยากได้ว่าใหญ่แค่ไหน ปักเข็มลงไปใกล้จุดเดิมแต่ไม่ใช่จุดเดิม ใช้นิ้วตึงได้แล้วรูดฟึบ มาดูอีกที เมื่อกี้พูดเยอะไปใช่ไหม <laughs> ดูไม่ทัน อ่ะ แทงเข็มขึ้นมาในจุดที่กำหนด หยิบด้ายขึ้นมา พันเข็ม 2-3 รอบ แทงเข็มลงไปใกล้จุดเดิม แต่ไม่ใช่จุดเดิม ใช้นิ้วดึงด้ายให้ตึง ฟึบ แล้วใช้นิ้วกดตึงด้ายไว้ให้ใกล้กับสติช ดึงเข็มลงไป ปล่อย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นจุดที่สวยงามกว่าปมปกติ เขาเรียกว่า French knot แปลว่าปมฝรั่งเศส อันนี้เป็น stitch ที่พลอยใช้บ่อยมากเลยนะ มันเป็น stitch ที่สวยนะ เดี๋ยวเราเวลาขึ้นงานเราลองดูกันว่าเป็นยังไง ก็จบแล้วสำหรับ basic วันนี้ก็อยากให้ทุกคนน่ะไป ลองขึงสะดึง ขีดเส้น แล้วก็ลองปัก stitch พวกเนี้ยให้คล่องมือ ถึงจะดู basic ขนาดนี้นะ แต่ว่าเวลาเอามารวมกันอ่ะ มันสร้างงานได้เยอะมาก เพราะว่าส่วนมากเราก็ใช้แต่ลาย basic แบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาขึ้นงานกันค่ะ ลองปักเป็นแบบลายต่างๆ แล้วดูว่าจบยังไง โค้งยังไง อะไรยังไง วันนี้ขอบคุณมาก หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ